สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำนะคะกับมิตซูรีพับลิกทีมออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะน้ำพามาพบกับตัว สี่ ประตูเตี้ยแต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Ralliart นะคะ อย่างที่รู้กัน Ralliart คือตำนานของมิตซูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะว้าวกันตรงไหนกันบ้างนะคะ มาด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันของ Ralliart เลยนะคะ ตัวนี้หล่อๆ เดี๋ยวมาเราดูด้านข้างกันนะคะ หล่อๆ จัดหนักจัดเต็มกันเลยค่ะ มาค่ะ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยหล่อดุดันกันเลยนะคะ ตัวนี้ ราคาตัวน้องนะคะ ถ้าเป็นตัว สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้ของ Ralliart นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะว่าจะสวยกันแค่ไหนนะคะ อย่าเรียกว่าสวยค่ะ เรียกว่าเท่ขี่แล้วทุกคนต้องหันมามองนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ เป็นตัวดำเงาค่ะ โอเค เบ้ามือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นดำเงาของเขาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ สวยเฟี้ยวกันเลยทีเดียวค่ะ ตัว Ralliart นะคะ ตัวนี้จะพิเศษตรงไหนกันบ้างนะคะ มาเขามาพร้อมกับสติกเกอร์ Ralliart นะคะ ตัวนี้เป็นอ่าโลโก้ของเขาเลยนะคะ กับตัว Ralliart นะคะ ตัวบังโคลนค่ะ บังโคลนแท้นะคะของ Ralliart ค่ะ ส่วนมาแม็กนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว ห้า ก้านนะคะดำเงานะคะ ตัวนี้ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว สี่ ประตูเตี้ยธรรมดานะคะ ส่วนตัว สี่ ประตูนะคะ ด้านในจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ตัวเตี้ยของเรา สี่ ประตูเตี้ยของเรานะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ น้ำจะฝากว่าออปชันนะคะ หรือว่าชุดแต่งหรือว่าแคมเปญไหนที่ลูกค้าต้องการนะคะ โทรมาคุยกับเราได้นะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยแนะนำให้กับลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า โปรโมชั่นไหนที่ลูกค้าอยากได้เสนอเรามา เราจัดหนักจัดเต็มให้ได้ เราให้เราให้ได้หมดเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ กับมิตซูรีพับลิกทีมออนไลน์จ้า วันนี้น้ำขอลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับทีมงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้ค่ะ